สวัสดีตอนบ่ายสำบายดีอยู่ดีมีแห้งหมอแค้นแฟนหมอกองพี่น้องหมอลำครับผมช่องพยาวัน ลำเพลิน Official ครับ ป้าดอนตะปูครับที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลพานครับพี่น้อง ตำบลพานอำเภอ ขุนหาญครับจังหวัดศรีสะเกษครับ อำเภอสุดท้ายฝั่งนี้ ที่ตอนกลางครับนี่ ติดชายแดนเขมรคือกันแล้วก็ เลยไปทางพุ่นก็เป็นกันทรลักษ์ครับติด ชายแดนเขมร เขาพระวิหาร เขาพระวิหารทางขึ้นต้องผ่านด่านศรีสะเกษ ศรีสะฟ้าดังเรียกว่าเหตุศรีสะเกษติดกับเขมร คนไทยหรือคนเขมรต่างก็มองเห็นตั้งอยู่บนหน้าผา ปราสาทเขาพระวิหาร อย่างว่าต่อจำบ่ได้ วงอินโดจีนร้องก็กี่สมัยก็กี่ดังครั้งนี้พี่น้อง ยุค แปดศูนย์ซะครับเพราะท่านในเก้าศูนย์ดอกแปดศูนย์ไปหาเก้าศูนย์ครับ วงอินโดจีนผู้ขามักมักเพลงผู้เป็นเป็นสไตล์เพลงเพื่อชีวิตวงหนึ่งที่ว่าผู้ขามัก มีเพลงเขาพระวิหารเพลงล้านเขาเพลง พระป่าสามัคคี อินโดจีนครับซื้อวงโอ้ย ว่ามันผู้ใดมีมนเทป วงอินโดจีนก็กี่กับบ่ธรรมดาแล้วครับพี่น้อง ไปมีมนเทปอินโดจีนมีของ สู้ๆเนาะก็กี่ไหม สุดบ่สางกลางจ้อง นี่ครับงานวันนี้เด้ออบตพานครับ เพื่อขุนหาญศรีสะเกษครับ เป็นงานของทางอบตจัดเองครับ ที่ทำการองค์บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลพรานครับ พูดไปที่นี่ที่นี่ไปอำเภอกันทรลักษ์ทางพุ่นครับ ตรงเอียนเลียดเอียนเลียดไปขันเลี้ยวซ้ายก็ออกถนนสองซี่แหละครับโชคชัยเดชอุดม ตรงไปเลยก็เป็นอำเภอ กันทรลักษ์ ไปพอเศร้าก็ข้ามไปประเทศเขมรครับ <laughs> ไปอำเภอกันทรลักษ์ครับ บางคนสับสนระหว่างกันทรลักษ์กับกันทราลมเนี่ยมันมันสื่อใกล้เคียงกันเนาะกันทราลมนี่ สิไปทาง วารินครับติดเขตอุบลครับ กันทรลักษ์ติดเขตเขมรครับ แต่ว่ากันทรลักษ์ฝั่งนี้ก็ติดเดชอุดมนี่พี่น้องก็ติดอุบลเหมือนกันนี่ครับ ฝั่งทางนี้เดชอุดม นี่ครับสนาม สนามกีฬา อบตพานครับนี่ทีมงานเขากำลังตั้งไว้ที่ตั้งหันครับ มันก็ย่างหลายแล้วล่ะทางในสนามเขาย่างทางนอกสนาม หน้าอบตครับ อบตย่อมาจากตำรวจชายแดนโอ้ย น้องเอ๋ยลำบากเหลือแสนมาอยู่ชายแดนเป็นกทม โอ้ยเพียงยี่เดาตัวนี้ ว่าไปตัวเทียบเลยพี่น้องเอ้ยเพียงยี่เดา ต้นนี้ยังนี่ผู้ใดหูนี่ต้นยังนี่
เอาบ่อยู่เนาะ
เฮ้ยไม่จอย นี่ไหมต้นยังนี่ นี่ไหมนี่ไหม
ให้แม่ว่าบ่แห้งกับเขา
ต้นยังเหนียว มันต้นน้ำเกี้ยงวะว่าแม่นนะ
ต้นป่า
ดิแม่นนี่ดิต้นมันป่า
แม่นดอกดอกกันป่านะ ต้นดอกกันป่า
แม่นนี่สิ
ดอกน้อยไหม
มันป่ากับมันปูนี่คนละอย่างนี่เห็นปะ
เออคนอย่างเนาะ
น่าห่วยห่วย ดอก สงกรานต์เคยเล่นน้ำด้วยเพียงเทียบพรตอนนัดวันให้น้องรอโอ้เขาว่ามันงูไหมนี่ไหม นี่ไหม นี่ไหมมันหักไหม ตอนนี้ก็คอยขี่เดียดหัก เออหักหลายโพดขี่เดียดหักหนีกันโอ้ยมีแต่หักโอ้ย พวกละหักเต็มอยู่พวกน่ะ หักไหมเออ คอยขี่เดียดหักหักไหม ทีมงานกำลังตั้งห้านครับ ตั้งห้านตั้งเวทีแล้วครับ แดดดีเมื่อเช้าหนาวพี่น้อง ตอนเก็บของบางหันอยู่เมื่อเช้าเอ้ยหนาวประมาณ ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสององศาเนี่ยนะครับหนาว อยู่ ย่างซุ่มหน่อยครับ มันอยู่ใกล้ฝั่งน้ำซะแล้ว ใกล้มูลใกล้หนองน้ำใหญ่ซะแล้วเลยหนาวครับ มานี่ฮ้อนแล้วครับตอนนี้ แดดบ่แห้งนี่ครับแต่ว่าฮ้อนครับ พ่อค้าแม่ค้า บรรดาพ่อค้าแม่ขาย ตั้งห้าน เตรียมตะเตรียมสถานที่แล้วครับ ตั้งร้านขายของแล้ว
โอ้ยเพิ่นสิออกง่ายบ่
คุณแม่มาจากไสนี่
โอ้ยมาแต่ซ้ำขี้เหล็ก
อยู่ไสล่ะ
อยู่ซ้ำขี้เหล็ก
บ่ฮู้จักเนาะ
โอ้ยมาสิบ่ฮู้จัก
อยู่
ทุเรียนภูเขาไฟ
อยู่อำเภอกันทรลักษ์
ขุนหาญ
เอาติ
นี่ที่เตรียมสารมาปูจองนี่นี่
โอ้ยกะ กล้าซื้อเลขบ่ละทวงสองเที่ยบ่ถือจักเที่ยนี่
นี่หยังอ่ะ
ก็ยังว่าทวงยามใดบ่ถือจักเที่ยซั่นดอก
ว่าจังไหน
เขาก็ว่าว่าหันได้ว่าอยู่ว่าอยู่กันทรลักษ์ก็ยังว่าอยู่ขุนหาญอยู่นี่เด้
ก็อยู่ขุนหาญเนาะบ่ได้อยู่กันทลาด
เออ จักน้อยนี่ล่ะเดี๋ยวเพิ่นก็ออกแล้วล่ะแต่ว่าบ่แล้วง่ายเด้ล่ะคันนี้ออกคันอื่นก็เข้ามาแทนคือเก่า
เนาะ ก็ยังว่าข้อยก็สิไปจองไว้
อุ้งอิงมากี่ทุ่ม
ประมาณหกโมงนี่แหละครับห้าหกโมงแลงนี่แหละครับ
อ๋อนั้นนะอยู่
อีหลามบ่
แม่น
สิทาสิทาเบิ่งอัน
อ๋อ
เออ
รถทะเบียนรถอุ้งอิงสิซื้อเลขนะ
โอ้ยก็กลับไปก่อนยังกลับมาซื้อก็ได้ดอกจังมาก็ได้ดอก
เนาะ แม่นเบิดคืนได้มื้อนี้
ก็สิเห็นคือเก่านั่นล่ะ
กลับจังได๋คนสิมาขายของ
หนึ่งสามหนึ่งสี่หกบ่เนาะรถทะเบียนทะเบียนรถนั่งไหม
รถตู้บ่
แม่นรถสามตัวนี่แหละแต่ว่าตัวไหนอยู่ไหนหลังแต่ว่าจำบ่ได้ปานใด
อืม
สามหนึ่งสี่หก
ก็ขอตัวเจอตัวก็ขอเลยว่าเลขอะไรงวด
ทะเบียนมันออกดูแล้วล่ะ
จริงออกบ่อยเห็นออก
เอาแนวอื่นพุ่น
เอาหยังล่ะแนวอื่น
บ่อย
จัก
แนวยัง
อัดจอบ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 ลอยลอยเอานั่งสิเผลอเว้าขึ้นมาเองดอกหาลังเทีย
เกี่ยวกับปุ๊บ เอาก็อีหลานั่นได้เบิดทุกอย่างเด้คันเอาเป็น
เออ นี่
แม่น
จริงจริง
เออ
ไอ้ที่ว่าศูนย์ศูนย์น่ะเห็นไหม
อยู่ อยู่ที่ว่าคนมีดวงกับเข
แม่น
ใช
า
่
ถ้าคนไม่มีดวงกับเขา
ใช่
เขาพูดอะไรเราจำ
อืม
นี่ข่อย
เขาเขาพูดไม่ได้หรอก
ว่าอันรถเครื่องอันลำโพงนี่เขาบ่ทันขึ้นคันเขาขึ้นจังสิเอาไปปู
แม่น บ่ทันขึ้นนะครับ
อืม
นั่นผู้ใดละปูไว้ไว้ว่างแท้โอ้ย
อัน
นะ
ไปนั่งก่อนเขา
เอาพวกมานำกันกับรถเพิ่นเพิ่นไปปูไว้
โอ้ได้อยู่ดอกอันหาแนวไปพับไปนั่นกันปิวแต่ว่าจะเอาก้อนใหญ่เลยซั่น
โอ้ย เตรียมมาหมดแล้วเด้ตะปูตะเปอ
อ่ะแล้วกี่โมงเขาขายบัตร
เออ
โอ้กับแม่นซื้อ
มันก็สิบ่
ทุ่มหนึ่งพุ่น
ไว้แล้วบ่
ทุ่มกว่าสองทุ่มพุ่นล่ะครับเพิ่นเริ่มขายครับ
ละ ทุ่มหนึ่งสองทุ่ม
เอาคนที่ซื้อไว้ก่อนล่วงหน้า
ซื้อไว้ก่อนก็มี
ก็เพิ่นมีขายบัตรล่วงหน้าอยู่แม่นบ่
จ้า
มีผู้ใหญ่
นี่
มีมี
ขายเขาว่า
ขาย
เขาเอาไปขายอยู่
เขาให้ผู้ใหญ่
บัตรบัตรเท่าไหร่ครับ
น้ำบัตร
ให้เขาให้ผู้ใหญ่ให้เอาขายไง
เพิ่นขายบัตรเท่าไหร่ครับ
อยู่ทางนอกกันบ่
ไม่รู้เหมือนกัน บัตรการกุศลเพิ่น
แม่น
บัตรการกุศล
นะ
เออนั่นแหละบัตรจักบาทครับ
บ่ได้แพงดอกร้อยหนึ่ง
บัตรละร้อย
อ๋อร้อยเลยติบ่ร้อยยี่สิบติอยู่หน้างานก็ร้อยแม่นบ่ครับ
ร้อยยี่
อยู่หน้างานนี่ล่ะร้อยยี่
ร้อยยี่
อ๋อหน้างานร้อยยี่
ไม่แพงหรอก
โอ้ยส่ำนี้แหละครับ
แพงดอก
มันหลายเขาก็เลยออกไปกระจายข้างนอก
ราคา ราคาบ้านเราก็ส่ำนี้แหละครับ
บัตรมันหลายเขาเลยเอาไปกระจายข้างนอกมันย่านบ่เบิด
อ๋อแสดงว่าเพิ่นขายบัตรได้หลายแล้วตัวนี้
หลายแล้ว
มีป่ะล่ะซื้อมั้งสิ
บ่บ่มีครับโอ้ผมมากับหมอลำบ่บ่ฮู้เรื่องบัตรนำเพิ่นดอกครับ
มันทางซื้ออยู่ทางเขานี่
แม่นฮอดยามมื้อแลงก็บ่อึดดอกครับหม้องเพิ่นสิ
เพิ่นมากับ เพิ่นมากับพวกหมอลำ
เพิ่นมาขายอยู่หน้างานบ่อึดดอกครับ
เดี๋ยวปีหน้าก็ไปบ้านข่อย
พยาการบ่มาบ่พยาการ
เลากลับไปเตรียมงานเลา
บ่
งานเลาวันที่สองนี่
อืม
เลาจ้างเลาจ้างสาวน้อยลำเพลินโชว์ไปบ้านประปาบ้านเลา
บ่
เลาจ้างเองเนี่ย
โหโธ่
เลาเลยไปดำเนินการไปเลาเป็นเจ้าภาพหลักเนาะ
โอ้
เลาเป็นผู้จ้างปีหน้าวงนี้ล่ะไปบ้านเลา
อืม
เลาสนับสนุนองค์กรดีคักเลาบรรยากาศ
บ่ต้องบ่ต้องห่วงเราถือเลขดู
<laughs> เออคนเออคนมีโชคมีหมันเนาะเออ
คนมีโชคก็ยังว่าคนหมาน
เออมีโชคมีเงินซั่นล่ะแม่น
เอาจังไดก็ได้
เอาไอ้ศูนย์ศูนย์ก็ยังถูก
เราไปเตรียมงานเพิ่น
ศูนย์ศูนย์เราก็ยังถือ
อืม
เลยเฮาบ่ได้ซื้อนำเนาะมันก็บ่ถือ
เพิ่นไปเตรียมงานเป็นเจ้าภาพใหญ่เนาะเจ้าภาพหลักเนาะ
บ่ต้องห่วง
บรรยากาศบรรยากาศช่วงบ่ายสองครับพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีบ๊ายบายปูนปูน